ออกมาเร็ว ออกมาแม่ เอียะ เอียะ ลูกใครวะ เข้าไปทำไมยุงกัดออกมา ยุงกัดยุงกัด ออกมาเร็ว เดี๋ยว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 ออกมาเลย อย่ากัดสายไฟ อย่ากัดสายไฟ ไฟจะช็อตนาน นานนาน อย่ากัดสายไฟ ไฟจะช็อต อย่ากัดสายไฟ ซนมากเลย เออซนมากเลยไอ้ อืม แซลมอนซนมากเลย ซนมากเลย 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 อืมอืมอืม อืม มุมน่ารักน่ารักของแซลมอนนะครับ มุมน่ารักน่ารักของแซลมอนอู้อู้ อืม น่ารักน่ารักนะครับ เพื่อนทุกคนนะครับดูความน่ารักของแซลมอนนะครับ คือผู้ความ ผ่อนคลายนะครับเนาะ ความผ่อนคลาย เพื่อความบันเทิง เอ้ย ดูเพื่อความบันเทิง และคลายเครียดนะครับเนาะโอ้โอ้โอ้ ชนมากเลยนะครับ กัดไปทั่ว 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 ดูมุมน่ารักน่ารักนะครับของแซลมอนเนาะ น้องน่ารักมากเลย กัดไปทั่วเลยนะครับกัดไปทั่วเลยกัดไปทั่วเลยดูดิ เล่นกับกล้องอีก ดูดิ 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 ดูดินอนเฉยเอา เข้าไปไหนอีกแล้วยุงกัดนั่นนั่น ยุงจะกัดออกมาออกมา ดูดิครับดูนี่ สงสัยมันจะมันเขี้ยวเนาะ สงสัยจะมันเขี้ยว ใช่จะมันเขี้ยวนะครับไหนดูดิ ดูความชนของมันนะครับเนาะ ดูดิครับนอนเล่นกัดเลยนะครับเนาะดูความน่ารักน่ารักนะครับเนาะ เพื่อความบันเทิงและคลายเครียดนะครับเนาะ สวัสดีนะครับ